185 ครับ คือค่าไมครอนที่ทำระบบแอร์ตัวนี้ครับ สวัสดีครับช่างบอสลำลูกกาครับ ที่ทุกท่านเห็นตอนนี้คือการ vacuum ทำระบบครับ ตอนนี้ช่างบอสติดตั้งแอร์ Mitsubishi ครับ เป็น Mitsubishi Electric Mr. Slim ครับ เป็นระบบอินเวอร์เตอร์ครับ ปีนี้ได้การไฟฟ้าให้มาที่เบอร์ 55 ดาวครับ ตัวนี้เป็นรหัส XY ครับ ปกติช่างบอสจะจับ GY นะครับ ตัวนี้ลูกค้า Request เป็น XY มาครับ ประสิทธิภาพการทำงานที่ 22.85 ครับ สูงมาก ๆ ลงต่อเนื่องครับที่ 170 160 การเข้าสายไฟครับ สาย main 2.5 ครับไทยาสกิ สาย control 1.5 ครับไทยาสกิ เก็บงานนะครับเรียบร้อย รางครับใช้โมโม่75 ครับ แล้วก็ไปนู่นนะครับ วันนี้ท่อ 8 เมตรเต็มครับ เดี๋ยวไปดูรูปภาพกันต่อนะครับ ตอนนี้ค่ำแล้วมืดแล้วนะถ่ายไม่ได้แล้ว ลงต่อเนื่องที่ 155 ครับ ถือว่ามีประสิทธิภาพมาก ๆ ครับ การ vacuum แอร์ตัวนี้ พร้อมที่จะทำการเปิดระบบครับ เตรียมหกเหลี่ยมมาเพื่อทำการเปิดระบบ vacuum เสร็จก็เปิดระบบ test แอร์ส่งลูกงานลูกค้าได้เลย 31 เดือน 10 ปี 67 XY 13 28,000 บาท 0991915164 0991915164 GY จะเป็นขอบน้ำเงินครามนะครับ XY ก็จะออกดำนะครับ นี่คือตัวภายในครับ ตัวภายในก็ไม่มีอะไรมากครับ ติดตั้งแทนรูเดิมตำแหน่งเดิมครับ เอียงขวาลงเอียงซ้ายขึ้นเล็กน้อยนะครับ ตามสไตล์ช่างบอส รูปร่างหน้าตาของแอร์ครับ ประมาณนี้ครับ ก็จบไปแล้วครับ เป็นที่เรียบร้อยสำหรับงานติดตั้งแอร์นะครับ มีเย็นดีครับ เย็นฉ่ำนะครับ ถูกใจลูกค้า ติดต่อช่างบอสครับ 0991915164 0991915164 วันนี้ช่างบอสลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ